หลังจากที่เราเรียนรู้วิธีการสร้างไซต์แล้วก็การจัดเก็บไฟล์เอกสารไว้บน Document Library ของ SharePoint กันไปแล้วใน EP ที่ผ่านมานะคะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้วิธีการเชื่อมต่อไฟล์ข้อมูลที่จัดเก็บไว้บน SharePoint เข้าสู่ตัวโปรแกรม Power BI Desktop เพื่อจะนำข้อมูลในไฟล์ Excel มาสรุปเป็น report กันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเปิดโปรแกรม Power BI Desktop ขึ้นมา จากนั้นให้คลิกคำว่า Get Data แล้วก็เลือกคำว่า More ค่ะ ซึ่งเราจะทำการดึงข้อมูลที่เก็บไว้บน SharePoint นะคะ ให้เราเลือกคำว่า SharePoint Folder แล้วก็เลือก Connect ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้ทุกท่านกลับไปยัง SharePoint ที่เราสร้างขึ้นเพื่อ Copy Site URL มาวางไว้ตรงช่องนี้นะคะ นำ Site URL มาวางค่ะ แล้วก็จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ ต่อไปให้ทุกท่านคลิกคำว่า Microsoft Account นะคะ เพื่อทำการ Sign in ด้วย Account ของเรา คลิก Sign in แล้วก็ลงทะเบียนด้วย Username แล้วก็ Password ได้เลยค่ะ ไฟล์ข้อมูลที่เราจัดเก็บไว้บน Document Library ของ SharePoint นะคะ จะเป็นการสรุปยอดขายสินค้าในแต่ละเดือน โดยเราจะทำการแยกเก็บไว้เป็นไฟล์ของเดือนนั้นๆนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูล 3 เดือนสุดท้ายของปี 2020 แล้วก็จะเป็นข้อมูลของเดือนมกราคมของปี 2021 นะคะ ทุกท่านจะสังเกตเห็นว่านะคะ การตั้งชื่อไฟล์ใน Excel จะขึ้นต้นด้วยปีคริสตศักราช แล้วก็จะตามด้วยชื่อเดือนนะคะ จากตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะรวมไฟล์ข้อมูลเฉพาะปี 2020 นะคะ เราก็สามารถที่จะกำหนดเงื่อนไขใน Power Query ได้เลยค่ะ จากหน้าต่างนี้นะคะ ให้ทุกท่านคลิกคำว่า Transform Data เพื่อเข้าสู่หน้าต่าง Power Query ค่ะ ต่อไปเราจะทำการกำหนดเงื่อนไขการรวมไฟล์ที่เราต้องการให้อยู่ใน table เดียวกันนะคะ โดยเราต้องการที่จะรวมไฟล์ข้อมูลของปี 2020 ทั้ง 3 เดือนเข้าด้วยกัน ให้เราคลิกที่สัญลักษณ์ลูกศรชี้ลงตรงคอลัมน์ Name นะคะ จากนั้นเลือกคำว่า Text Filter ค่ะ จากนั้นให้เลือกเงื่อนไขการรวมไฟล์ว่า begin with นะคะ ซึ่งเป็นการกำหนดชื่อไฟล์เริ่มต้นที่เราต้องการที่จะรวมไฟล์กันค่ะ ให้กำหนดเป็นปี 2020 นะคะ จากนั้นคลิกโอเคได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการกรองไฟล์ข้อมูลของปี 2020 เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกท่านคลิกที่ Combine File เพื่อทำการรวมไฟล์ข้อมูลทั้ง 3 เดือนค่ะ ต่อไปให้เราทำการคลิกเลือกที่ชีต1นะคะ ถ้าเรากลับไปเปิดไฟล์ Excel ของแต่ละไฟล์นะคะ ที่เก็บไว้ใน SharePoint เราก็จะเห็นว่าการตั้งชื่อชีตของเราทุกไฟล์นะคะ จะตั้งชื่อเป็นชีต1ดังนั้นถ้าเรากดเลือกคำว่าชีต1โปรแกรมจะทำการดึงข้อมูลทุกชีตที่ขึ้นต้นด้วยชีต1นะคะ ในทั้ง 3 ไฟล์มา combine กันค่ะ ทุกท่านให้คลิกคำว่าโอเคได้เลยนะคะ โดยโปรแกรมก็จะทำการนำข้อมูลทั้ง 3 ไฟล์ในปี 2020 นะคะ มารวมกันไว้อยู่ใน table เดียวกันค่ะ เมื่อทำการ combine ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คลิกคำว่า close and apply ค่ะ ต่อไปเราสามารถคลิกเลือก Visualization ที่เราต้องการที่จะสร้าง Report ได้เลยนะคะ เมื่อสร้าง report เสร็จแล้วให้เราทำการบันทึกไฟล์ Power BI Desktop ค่ะ โดยกดคำว่าไฟล์ จากนั้นกดคำว่า Save As นะคะ ตั้งชื่อไฟล์ Power BI Desktop ค่ะ แล้วก็กด Save ได้เลยค่ะ ใน EP ถัดไปเราก็จะมาเรียนรู้วิธีการแชร์หรือว่า Public File Power BI Desktop นะคะ ขึ้นไปจัดเก็บยัง Power BI Service แล้วก็จะสอนวิธีการตั้งค่า Schedule Refresh ค่ะ